สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel LoseEz กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมา อยู่ในเกม
Let's warm up.
Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดวันนี้เลยก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับ ผม
Let's warm up.
แล้วก็โค้ดท่าทางครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดกระเป๋าแล้วก็โค้ดเพชรกันด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับโค้ดเพชรนะฮะจำนวน หมื่น เพชรนะครับผมถ้าใครนะฮะอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมอ่านะครับกดไลค์กัน เลยถ้าน้องกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดหนึ่งในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชรนะฮะ
Let's warm up.
หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในสองเป็นแพ็กเกจครับเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอาโลกตัวนี้เลยนะครับผมจำนวนสิบแพ็กเกจครับก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับต่อหนึ่งแพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะได้รับตัวอย่างของตัวละครนี้เลยได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็พี่มีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนนะครับเป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่มาจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่เป็นแบบใหม่นะฮะหรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะฮะได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็พี่มีการจัดส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี คลิปนี้เองครับใครคอมเมนต์ ยู ไอ ดี คลิปนี้ก็รับของขวัญได้เลยพี่มาจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่เป็นบัตรเป็นชื่อครับหรือว่าเป็นในสองท่าทางนะฮะหรือว่าเป็นในสองชุดนะฮะก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับแล้วก็พี่มีกติกานะครับสำหรับการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมดสี่ข้อครับกติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่สองกดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook และ ยู ไอ ดี ของเองไว้นะครับง่ายๆนะครับผมสำหรับกติกานะฮะสี่ข้อไม่ยากเลยนะครับผมโอเคนะฮะถ้าอยากได้กันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะฮะพี่ขออพาไปดูโค้ดกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะฮะจะเป็นในส่วนของ skin ปืนนะฮะเป็นในส่วนของ เอ เค นั่นเองครับเป็นในส่วนของ เอ เค มังกรขาวครับบอกนี้เลยนะครับนี่นะฮะเป็นในส่วนของ The Flaming Dragon นะครับสำหรับอันนี้เนาะบริเวณสองอัตราการยิงหนึ่งแล้วก็ลบ magazine หนึ่งนะครับแล้วก็มีสองสก้าเป็นสก้า Cupid Love นะครับนี่เลยนะบวก damage หนึ่งนะฮะบวกอัตราการยิงสองลบระยะหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็จะมีสองเป็นอ่า เอ็ม พี สี่สิบ Happy New Year สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับบวก damage สองลบอ่าแม่นยำหนึ่งแล้วก็บวก magazine หนึ่งนะครับสำหรับกระบอกนี้นะฮะแล้วก็จะมีสองเป็นท่าทางนะครับสำหรับท่าทางเป็นในสองท่าทาง Baby Shark อันนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีสองเป็นท่าทางให้ดอกไม้นะครับนี่นะฮะก็เป็นในสองท่าทางให้ดอกไม้ข้างๆกันนี่เลยนะครับบุปผาแห่งรักนะครับนี่เลยนะครับผมโอเคนะก็กระเป๋านะครับเป็นในสองกระเป๋าคุณหมูใบนี้เลยนะครับคุณคุณหมูรูดนะครับนี่นะฮะใบนี้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับแล้วก็จะมีสองทีเด็ดของเราเลย หมื่น เพชรครับสามารถเติมได้สิบคนคนละ หนึ่งพัน เพชรนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้โค้ดนะดูคลิปนี้ให้จบนะเดี๋ยวพี่จะบอกว่าโค้ดอยู่ตรงไหนก็รอดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะฮะพี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยที่ในส่วนของกิจกรรมหน้าเว็บตรงนี้นะฮะเป็นในสองซื้อนะครับเป็นแพ็กเกจตรงนี้นะก็รับในสองเสื้อยืดไปด้วยนะครับอาหารนี่ก็ ใส่ บ้านเลขที่อะไรเรียบร้อยคอนโดคอนโดนั่นนี่ก็ใส่ไปแล้วก็ซื้อตรงนี้เนาะนะครับก็รับเสื้อไปด้วยนะฮะแล้วก็รับในสองแพ็กเกจบูบีดไปด้วยนะครับหรือว่าเป็นแพ็กเจลเซียนั่นเองนะครับก็ใครชอบสีไหนก็เลือกสีนั้นนะฮะ โอเคก็สำหรับเสื้อนะมีจำนวนจำกัดนะครับบอกเลยนะครับโอเคนะฮะแล้วก็จะมีสองเป็น เอ เค นะครับเป็นในสองนี่เลยฮะ เอ เค อ่า Blue Flame Dago นั่นเองนะครับวันนี้พี่ก็อัพไปถึงเลเวลหกแล้วเพราะว่าอ่าพี่เอาแค่เลเวลหกก่อนนะพี่ยังไม่อยากได้ท่าทางนะตามมันมันมันไม่ได้สำคัญอะไรสักเท่าไหร่นะครับอ่าโอเคนะฮะแล้วก็จะมีสองเป็น skin ปืนนะครับเป็นตรงนี้เลยนะ ยู เอ็ม พี Tiger King นะครับนี่นะครับบวก damage อ่าไม่ใช่บวก damage นะเป็นบวกจอก่อสองบวกตาให้ยิงหนึ่งแล้วก็ลบความเร็ว reload นะครับแล้วก็ตรงนี้นะอีกยี่สิบวันนะสำหรับในสองอ่าปืนอีโวนะเป็นอ่า เอ็ก แปด นะครับอ่าโอเคแล้วก็มีสองตรงนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรมนี่นะฮะเป็นกิจกรรม Booyah Day ตรงนี้ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับอันนี้อ่ะอันนี้อ่าลูกกวาดอ๋อลูกกวาดไม่เพียงพอแล้วนะครับจำนวน Booyah สิบสองแล้วนะของพี่นะฮะก็ก็มาเล่นตรงนี้แล้วก็รับในสองของรางวัลหลายอย่างไปแล้วก็มาอย่าลืมมาเช็คอินกันด้วยนะครับวันนี้พี่ก็เช็คอินไปแล้วแหละนะครับก็แลกเปลี่ยนตรงนี้สามารถแลกได้ครบหมดแล้วนะครับอ่ะโอเคไหมครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็มีกิจกรรมบนเว็บตรงนี้นะฮะ อือหือเสียงเพลง อ่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอปิดเพลงก่อนแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นในสองอ่าดูว่าเราเล่นอะไรยังไงเนาะว่าแบบฝีมือของเราตรงนี้มันสามารถดูได้นะเออนะครับคนเล่นหมดจะได้ ซี วี ซี ที่ แปดเปอร์เซ็นต์จากการเล่นทั้งหมดนะครับแล้วก็อ่านี่เลยนะครับ rank สูงสุด heroic นะรอดชีวิตรวมโอ้โห เยอะเลยแหละนะสังหารสูงสุดสองร้อยหกสิบเก้านะครับแล้วก็ kill ติด top สิบนะก็ประมาณนี้ Booyah นะพันสองสังหารหมื่นสี่นู่นนั่นนี่บัมว่าไปนั่นนะครับนี่เห็นไหมก็เล่นไป rank สูงสุดของอันนี้นะฮะพี่ไม่ค่อยได้เล่น <laughs> นะครับสำหรับอ่า ซี วี ซี นะแฟนพี่เล่นนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะนี่เลยนะครับก็ช่วยเพื่อนนู่นนั่นนี่แล้วก็ดูได้นะครับตรงนี้ก็มาดูได้แล้วก็มีฉายาด้วยสังเก็บดั่งใจโค้ชตำนานเดินได้หนึ่งในต้าล่าเจ้าแม่แฟชั่นอ่ะเจ้าแม่แฟชั่นที่พี่บอกเลยว่ามันเป็นเพราะว่ามันได้ <laughs> มันได้จากชุดเราเยอะอะไรประมาณนี้นะครับแต่นี้พี่บอกก่อนเลยเนาะก็ตรงนี้นะก็รับรางวัลนี่รับ skin ปืนตรงนี้นะนู่นนั่นนี่ก็รับรับไปนะครับโอเคนะแล้วก็มีสองกิจกรรมเติมเพชรนะครับอันนี้เป็นคิวสะสมอันนี้ยังน่าจะยังไม่มาอีกห้าวันแหละนะครับรับกระเป๋าแล้วกล่องศพไม่รู้นะฮะแล้วก็นี่เป็น login นะฮะ and love นะ lock and love นะครับก็รับในสองชุด lock and love ไปเลยนะครับเป็นชุดของผู้หญิงนะครับแล้วก็ตรงนี้เลยเป็นอ่ากิจกรรมทวงบัลลังก์สักอย่างนี่แหละนะครับแล้วก็มีกิจกรรมเติมเพชรนี่นะฮะอันนี้เป็น Booyah Challenge นี่นะเติมเพชรตรงนี้เลยนะครับเป็น The อ่า Endless นะครับผมโทษนะครับอ่า Endless นะครับนี่ก็เป็นกระเป๋าปีกนะตรงนี้นะครับสำหรับตรงนี้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็ส่งไปเสียเพชรไปฟรีนะรอบแรกอันนี้ก็มาให้เติมนะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้ก็เติมได้ถ้าอยากได้พี่เดี๋ยวค่อยเติมนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมสำอ่าในส่วนของตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับพี่ไม่อยู่พันเพชรนะพี่ขอผลานเพชรหน่อยก็แล้วกันเนาะครับขอผลานเพชรแหละนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรแหละผ่านเพชรเล่นละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีก สองสาม วันเดี๋ยวเราค่อยไปปั่นคนนะเอา rank Grandmaster ไปปั่นคนกันดีกว่าเออนะครับอ่ะตรงนี้สี่ร้อยเพชรอ่ะเชบ เกลือว่ะ โอ้โหเกลือว่ะทุกคน เกลือนะครับตรงนี้นะไม่ค่อยแนะนำให้สุ่มสักเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเคทุกคนอ่ะอีกนะครับอ่ะสี่ร้อยเพชร อ่ะชึบ อ่ะชึบตอนนี้มีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วนะมาใช้ทั้งหมดก็หกร้อยป่ะ ไม่ใช่ทั้งหมดก็หกร้อยนะครับหกร้อยแต่ไม่มีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดก็ขาดอีกประมาณอ่าห้าร้อยหกสิบนะครับประมาณนั้นเอ้ยพี่ห้าร้อยสิบ สี่ร้อยหกสิบก็ตกอีกประมาณ สี่พันหกร้อย เพชรประมาณนั้นนะครับอ่ะโอเคแล้วก็นี่เลยนะสำหรับท่าทางนะครับนี่หล่อเท่ปะล่ะหล่อเท่ปะล่ะ แต่พ่นไฟ พ่นไฟมันโง่ๆยังไม่รู้นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเป็นปลดล็อก Infinity นะฮะอ่านี่ก็มีเอฟเฟกต์สังหารนะครับก็นี้อ่ะเป็น เพิ่มอ่าทำความเสียหายนะครับไอ้นะครับสำหรับตรงนี้เนาะนะครับนี่เพิ่ม stat ตรงนี้อัพแค่เวลสี่พอนะถ้าแบบไม่อยากอะไรมากอัพเวลสี่ก็อยู่ได้แล้วนะเวลหกมันแค่เปลี่ยนเปลี่ยนแบบรูปร่างเนาะนะครับเออนะครับนี่เวลห้าก็เพิ่มเอฟเฟกต์สังหารขึ้นมานะครับนี่ก็อ่ะโอเคนะครับก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะสำหรับ เอ เค ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมโคตรเฟี้ยวนะฮะโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวตรงนี้เป็นอ่าตอนเรายิงคนตายนะครับแล้วก็นี่เริ่มเพิ่มปีกขึ้นมามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีหัวมังกรนะครับโอเคนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ฮะคงไม่มีอะไรมากนะครับคงรีวิวกิจกรรมได้แค่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องสุ่มกันหน่อยละนะครับอ่าก็มีสอนพิฆาตตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้อ่า ระยะเวลากิจกรรมถึงวันที่เท่าไหร่วะพี่ขอดูก่อนนะครับถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับนี่วันนี้ก็วันที่ยี่สิบหกนะเฮ้ย กดผิด เวรแล้วทุกคนครับ พี่กดผิดครับ พี่บอกเลยว่าพี่กดผิดนะครับ พี่กดผิดครับทุกคน พี่กดผิดอ่ะทุกคนเพชรหมดแล้วนะฮะกดผิดจบเลยนะฮะเพชรหมด เพิ่มได้แต่ว่าได้ของพวกนี้มาก็โอเคอยู่นะฮะโอ้โหไม่น่าเข้ามาเลยนะดวงดวงจะเสียตังค์นะฮะโอเคนะสิบครั้งไป กล่องทองมาว่ะเฮ้ย กล่องทองมาว่ะเฮ้ยยังไงอ๋อได้ชุดว่ะยัดแค่ เฟี้ยวอ่ะนะครับได้ชุดมาอีกแล้วนะครับอ่ายังดีที่ได้เก็บไว้สะสมนะนะครับก็คุ้มอยู่คุ้มอยู่ อีกสิบครั้งกล่องทองมาอีกแล้วโอ้โห อีกสิบครั้งไป กล่องม่วงว่ะกล่องม่วงไปอือหือได้เกลือนะโอ้แล้วก็แล้วคือกระเป๋านี่โอ้ ไม่ไหวเลยนี่กระเป๋าแบบเอากลับมาให้สมใช้นะครับก็นี่ skin ปืนครับอยากได้กระบอกนี้อ่ะชึบ ฮึบ ได้ไหม ดูทรงน่าจะไม่ได้นะครับ อือหือ อือ ไม่ได้จริงๆด้วยนะครับ อ่ะฮึบโอเคครั้งสุดท้ายนะครับผม อ่ะซึบซึบซึบเข้าไปซึบเข้าไปเฮ้ยโอ้โหตกใจ ไม่ได้วะทุกคนโอ้โหช่างมันนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับ โอเคถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะสุ่มสิบครั้ง อือหือ เราจะสุ่มทุกอย่างอย่างละสิบครั้งนะครับวันนี้นะฮะ โอ้โห เกลือมาก บอกเลยเกลือมากนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็สำหรับ item code ครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมแล้วก็นะครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆไปแล้วปิ้ว